สวัสดีครับครอบจักรวาลกีฬาวันนี้ครับไปเกาะติดการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ สองพันยี่สิบ ที่ใกล้จะเปิดฉากขึ้นแล้วครับ วันนี้ครับโรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอดครับได้เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้สัมภาษณ์ความพร้อมทางออนไลน์ครับผ่านโปรแกรม Zoom ก่อนที่น้องเมย์ รัชนก อินทนนท์ครับนักแบดมินตันสาวไทยมืออันดับหกของโลกครับวัย ยี่สิบหก ปีจะเดินทางไปแข่งขันโอลิมปิกเกมที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับ โดยน้องเมย์ รัชนกได้ฝึกซ้อมต่อเนื่องมาท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับผ่านการซ้อมแบบระบบปิดคุมเข้มครับเพื่อเลี่ยงโอกาสในการเสี่ยงติดเชื้อ โดยได้ฝึกซ้อมและเก็บตัวอยู่ที่โรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอดภายใต้การดูแลโปรแกรมฝึกซ้อมโดยโค้ชเป้ภัททพลเงินศรีสุขผู้สอนนะครับและก็ผู้อำนวยการโรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอด ซึ่งน้องเมย์ รัชนก อินทนนท์ครับได้กล่าวว่าโอลิมปิกเกมครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้ว ที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันนะครับซึ่งครั้งนี้มีประสบการณ์มากกว่าครั้งที่ผ่านมาเป้าหมายทุกครั้งที่เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกเกมก็คือการทำให้เต็มที่และอยากได้เหรียญรางวัลใดเหรียญรางวัลหนึ่ง และลึกๆแล้วในโอลิมปิกเกมครั้งนี้ก็อยากจะคว้าเหรียญทองให้ได้ครับ เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์แบบเต็มๆของน้องเมย์ รัชนก อินทนนท์กันเลยครับ
ค่ะก็จริงๆนะช่วงนี้ก็อย่างที่บอกค่ะมันเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของการที่เราจะได้เตรียมตัวที่จะไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกค่ะแต่ว่า ก็มีหลายๆอย่างอาจจะไม่ได้เตรียมความพร้อมไม่ได้เขาเรียกว่าไงอะเหมือนแบบเตรียมความพร้อมในเรื่องของระบบการแข่งขันไม่ว่าบางทีเราอาจจะห่างหายจากการแข่งขันไปสักระยะหนึ่งแต่ว่า มันก็ยังทำให้เราได้พัฒนาตัวเองหรือว่าแก้จุด เอ่อแก้จุดอ่อนของเราอะค่ะซึ่งเมย์ก็พยายามที่จะ เอ่อ cover ในเรื่องจุดอ่อนของตัวเองให้มากที่สุดค่ะก็สุดท้ายแล้วจริงๆมันก็ต้องอยู่ณ ณวันแข่งขันว่าเราจะ ทำได้มากน้อยขนาดไหนค่ะแต่ว่าเรื่องของเกมคู่แข่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้แต่มาย้อนดูคลิปที่เราเจอทั้งแพ้ทั้งชนะอย่างเงี้ยค่ะว่า ตรงไหนคือจุดเด่นและก็จุดด้อยของเราแล้วก็ทั้งคู่แข่งค่ะ ค่ะสำหรับครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่สามของเมย์ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกค่ะก็เป้าหมายของเมย์แน่นอนก็คือจะต้องคว้าเหรียญใดเหรียญหนึ่งกลับมาให้ได้แต่ในใจลึกๆก็คืออยากจะคว้าเหรียญทองกลับมาให้ได้ค่ะ มันถามว่ามันยากไหมเมย์ว่ามันก็ไม่ยากเกินไปแต่ว่ามันอยู่ที่ตัวเราเองว่าเราจะ ว่าเราจะสามารถคุมตัวเองได้ได้มากน้อยขนาดไหนอะค่ะเพราะว่าสองครั้งที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าเราแพ้ในแบบ จุดที่มันไม่ควรแพ้ในเรื่องของมันไม่ใช่เพราะรูปแบบการเล่นมันเป็นเหมือนด้วยจิตใจเรามากกว่าที่เราทั้งคาดหวัง กับตัวเรามากเกินไปค่ะ คู่แข่งที่น่ากลัวของเมย์ค่ะเมย์คิดว่าทุกคนค่ะแล้วก็รวมถึงตัวเมย์เองด้วยที่บางทีเรารู้สึกว่าบางทีคู่ต่อสู้ยังไม่ได้แบบโชว์ศักยภาพที่แบบเต็มร้อยขนาดนั้นแต่ว่าตัวเราเองเหมือนเราแพ้ ในการที่ คาดหวังกับผลงานของเรามากเกินไปค่ะ แล้วก็ทำให้แบบเราโชว์ได้ไม่เป็น ไม่ไม่เป็นธรรมชาติของตัวเราเอง ก็คิดว่านั่นคือจุดด้อยของเมย์ค่ะ ซึ่ง เมย์คิดว่าไม่ว่าเราจะซ้อมมาใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ในสถานการณ์จริงในวันจริงอย่างเงี้ย แล้วถ้าถ้าเราทำไม่ได้อย่างที่ซ้อมด้วยส่วนหนึ่งอย่างเงี้ย มันก็ มันก็ทำให้เราไม่ได้ประสบความสำเร็จในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกอะค่ะ ส่วนตัวเมย์เองเมย์ก็ถ้าเป็นไปได้จริงๆก็อยากให้มีแฟนกีฬาชาวไทยได้ไปดูสดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันแบบมันจะรู้สึกว่าตื่นเต้น แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับในสถานการณ์ที่ อาจจะออกมาในรูปแบบ อาจจะมีแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในของสนามที่ ที่สามารถเข้าชมได้ค่ะ ซึ่งคิดว่าก็คงจะเป็นคนญี่ปุ่นอย่างเดียวค่ะ ก็ ก็คิดว่ามันเหมือนแบบ เราเองเรารู้ว่ายังมีคนไทยให้กำลังใจเราเสมอ ซึ่งเราก็จะพยายาม เอ่อไม่กดดันตัวเอง หรือว่าไปคิดว่าเราเสียเปรียบในเรื่องของกองเชียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ ไม่ไม่ควรอยู่ใน เอ่อความคิดของเราว่าเราจะต้องไปคิดมากหรืออะไรอย่างเงี้ย คิดว่าคนไทยให้กำลังใจเราเต็มร้อยค่ะ
สำหรับน้องเมย์ครับมีกำหนดเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นในวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้ครับก็เหลืออีกเพียงแค่ไม่กี่วันแล้วด้วยสายการบินเจแปนแอร์ไลน์นะครับ สำหรับผลงานก่อนหน้านี้ในโอลิมปิกเกมส์ สองพันสิบสอง นะครับน้องเมย์ตกรอบ แปด คนสุดท้าย ส่วนในโอลิมปิกเกมส์ สองพันสิบหก เมื่อครั้งที่แล้วนะครับตกรอบ สิบหก คนสุดท้าย ในครั้งนี้ครับมาให้กำลังใจน้องเมย์กันครับให้คว้าเหรียญรางวัลอย่างที่เธอต้องการให้ได้ครับ และก่อนลากันไปครับผมขอแนะนำผลิตภัณฑ์ Meek and Mild ครับสเปรย์ทำความสะอาดและลดกลิ่นอับ ใช้ฉีดทำความสะอาดหน้ากากอนามัยเพื่อฆ่าเชื้อและลดกลิ่นอับให้กลิ่นหอมสะอาดสดชื่นใช้ฉีดเสื้อผ้านะครับใช้ฉีดของใช้รอบๆตัวที่ซักยากใช้กำจัดกลิ่นเหงื่อในอุปกรณ์กีฬาที่ซักไม่ได้รวมถึงฉีดของใช้สำหรับเด็กนะครับ หนึ่งขวดครับราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทซื้อสามขวดสามร้อยบาทส่งฟรีนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า แปด สอง สี่ ห้า เก้า หรือว่าที่ ไลน์ หรือว่า Facebook Meek and Mild ครับ สำหรับท่านที่ดูอยู่มาจนถึงตอนนี้ครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปวันนี้ผมขอบอกว่าขอบคุณและก็ขอสวัสดีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ